วันนี้อยากจะพูดถึงการทำงานนะ เราทำงานกันอยู่ทุกวันแหละ ท่านพุทธทาสบอกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรม ก็หมายความว่าถ้าเราทำงานดีๆแล้วเนี่ย มันพัฒนาคุณภาพชีวิตเราด้วย แต่ถ้าเราทำงานด้วยความไม่ตั้งใจ ทำไปทำมาคุณภาพชีวิตก็แย่ลง ฉะนั้นเวลาเราทำงานเนี่ย ต้องให้ได้สองอย่าง หนึ่งได้งาน สองได้คุณภาพชีวิต ทำอย่างไรจึงจะทำงานแล้วได้ทั้งงานและได้ทั้งคุณภาพชีวิต ก็ให้เราถือสูตรสำเร็จ ว่าคนสำราญงานสำเร็จ คนต้องสำราญงานต้องสำเร็จหมายความว่าเวลาทำงานเนี่ย ถ้าเราจะสำราญเราก็ต้องเลือกทำเฉพาะงานที่เรามีความรัก ถ้าเราไม่รักอะไรแล้วเราไปอยู่กับสิ่งนั้นเราทุกข์ไหมแต่ถ้าเรารักสิ่งใดต่อให้ยากลำบากแค่ไหนเราจะมีความสุขไหมบางคนมันไปปีนเขาอะถ้ามันรักการปีนเขาอะเขามีความสุขไหมหรือคนบางคนเนี่ยชอบไปเดินป่าอย่างเงี้ยแล้วก็ถูกมดถูกแมลงถูกทากเกาะแต่เขาก็ไม่เคยเข็ดว่างเมื่อไหร่ก็โยกกันไปไปตั้งแคมปิ้งกัน มันยากลำบากสำหรับคนทั่วไปแต่ถ้าเขารักเขาจะมีความสุขไหมบางคนก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูงหกล้มทีนึงแข้งหักขาหักเสี่ยงชีวิตไหมแต่ถ้าเขารักเขาจะมีความสุขไหมนี่แหละคือตัวอย่างว่าถ้าคุณรักสิ่งใดคุณจะอยู่กับสิ่งนั้นอย่างมีความสุขดังนั้นเวลาที่เราจะทำงานเนี่ยถ้าเราได้ทำงานที่เรามีความรักต่อมันนะความสุขจะเป็นของแถมทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องแยกเป็นสองก้อนว่าทำงานก่อนเก็บเงินก่อนแล้วค่อยไปหาความสุขทีหลังแต่ถ้าเราได้ทำในสิ่งที่เรารักพอเราลงมือทำงานความสุขก็ตามมาทันทีเหมือนเราได้แต่งงานกับคนที่เราหมายปองมาตั้งแต่ต้นเราก็จะมีความสุขทั้งในขณะที่หมายปองและขณะที่ได้แต่งงานแล้วแต่ถ้าเราได้แต่งงานกับคนที่เราไม่รักต่อให้สวยแค่ไหนเรามีความสุขไหมก็เหมือนกับคนที่ได้ทำงานที่เงินเดือนสูงแต่ใจไม่รักเขาจะมีความสุขไหมเขาก็ได้แต่เงินแต่เขาไม่ได้ความสุขฉะนั้นถ้าอยากทำงานให้มีความสุขก็ต้องเลือกทำงานที่เรารักงานที่เราเกิดมาเพื่อที่จะทำสิ่งนั้นจริงๆงานที่เราบรรทุบีมาเพื่อที่จะเป็นสิ่งนั้นจริงๆใครก็ตามได้ทำงานที่ตัวเองรักคนคนนั้นก็จะมีความสุขมาก แล้ว ถ้าเราอยากให้มันมีคุณภาพชีวิตเราก็ต้องถือหลักทางสายกลาง ในการทำงาน อย่าบ้างานมากเกินไป อย่าขี้เกียจมากเกินไป บ้างานมากเกินไปก็สุดโต่งด้านหนึ่งขี้เกียจมากเกินไปก็สุดโต่งด้านหนึ่ง ฉะนั้นเราจะต้องแสวงหาเส้นแห่งความพอดีให้พบ ถ้าเราแสวงหาเส้นแห่งความพอดีพบ คุณภาพชีวิตของเราก็จะดี ทำงานด้วย มีเวลาให้ตัวเองด้วย มีเวลาให้ครอบครัวด้วย มีเวลาให้เพื่อนฝูงด้วยมีเวลาให้สังคมด้วย มีเวลา ฟื้นฟูจิตใจของตัวเองด้วย เนี่ยเรียกว่าอย่าทำแต่งานจนหลงลืมการใช้ชีวิตอย่าใช้แต่ชีวิตจนกระทั่งว่าไม่ได้ทำงาน ต่อไปทำงานอย่างไรจึงจะให้งานของเรานั้น เป็นที่ปรากฏจนถึงขั้นที่เรียกว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน คำตอบก็คือเมื่อเราได้ลงมือทำงานอะไรก็ตาม ขอให้ตั้งใจทำสิ่งนั้นอย่างดีที่สุด ตรงนี้พระอาจารย์มีเคล็ดลับก็คือว่า เมื่อเราทำงานชิ้นใดก็ตามให้ถือว่างานชิ้นนั้น คืองานชิ้นสุดท้ายในชีวิตของเรา ถ้าเราคิดว่ามันคืองานชิ้นสุดท้ายในชีวิตของเรา เราก็จะทุ่มเททำงานชิ้นนั้นอย่างดีที่สุด มิเกลันเจโลเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วนะเขาเป็นคนแกะสลักรูปปั้นเดวิด ที่ฟลอเรนซ์อิตาลี รูปเขียนที่สวยที่สุดในโลกคือ โมนาลิซา คนเขียนคือ เลโอนาร์โด ดาวินชีก็ตายไปแล้ว กว่าห้าหกร้อยปี แต่ทุกวันนี้ คนก็ยังแห่ไปดูรูปนี้ ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟที่ปารีสเนี่ย มีงานศิลปกรรมอยู่สองแสนกว่าชิ้นแต่คนแห่ไปดูรูปโมนาลิซานะ ปีหนึ่งหนึ่งเป็นล้านคน ช่วงที่หนังเรื่องดาวินชีโค้ดออกฉายเนี่ยปีเดียวคนแห่ไปดูรูปนี้ถึงห้าล้านคน ปีนี้พระอาจารย์ไปดูมาเหมือนกัน สังเกตดูว่าคนไปดูมากหรือน้อยสังเกตได้จากอะไร สังเกตได้จากทางเดินซึ่งปูด้วยหินอ่อน เป็นพื้นบันไดอ่ะ บันไดหินอ่อนนั้นน่ะเชื่อไหม คนเดินขึ้นจนกระทั่งว่าหินอ่อนสึกยวบลงมาเลยอ่ะ ปกติหินอ่อนมันไม่ค่อยสึกกันง่ายๆใช่ไหมแต่บันไดทางเดินที่เดินขึ้นไปดูรูปโมนาลิซาเนี่ยหินอ่อนสึกจนโค้งเลยเพราะว่ารูปนั้นเป็นรูปที่ ศิลปินเขาวาดชนิดที่ว่าถอดจิตวิญญาณใส่ลงไปในรูป เมื่อวาดแล้วเขาก็เลยไม่ยอมขายให้เจ้าของ เจ้าของภาพมาเอาเขาไม่ขายเลย เขาถือว่างานขั้นเทพของเขา แล้วรูปเล็กนิดเดียว แต่งานชิ้นเดียวเนี่ยสร้างชื่อให้กับดาวินชีดวงตาของเธอจะมีเสน่ห์มากรอยยิ้มของเธอจะลึกลับมากนี่แหละ คนตายไปแล้วหลายร้อยปี แต่ผลงานก็ยังอยู่ เมื่อผลงานยังอยู่ชื่อเสียงก็ยังคงอยู่ เพราะอะไรเพราะว่าคนทำงานถอดหัวใจใส่งานทุกชิ้นที่เขาทำ เห็นได้ยัง ฉะนั้นหลักของการทำงานถ้าเราอยากให้ คนสร้างงานและงานย้อนกลับมาสร้างคน ก็ขอให้ถือปรัชญาว่า งานทุกชิ้นที่ฉันทำ เป็นเสมือนงานชิ้นสุดท้ายในชีวิต แล้วเราจะทุ่มเททำงานชิ้นนั้นอย่างดีที่สุด คุณทำอะไรก็ตามต้องทำให้ ดีที่สุดจนกระทั่งว่ามันเป็นแบรนด์เนมของคุณสักชิ้นหนึ่ง ให้โลกเขาเล่าลือไว้เลย จะทำเช่นนั้นได้ก็ขอให้ถือปรัชญาที่ว่า งานทุกชิ้นที่ฉันทำเป็นเสมือนหนึ่งงานชิ้นสุดท้าย และฉันจะทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด ถ้าทำได้อย่างนี้ วันหนึ่งเมื่อเราไม่อยู่แล้วแต่งานของเรา ก็จะประกาศศักยภาพของเราไปตลอดกาลในมหาวิทยาลัยเนี่ย สอนอยู่วิชาเดียว คือวิชาทำมาหากิน เศรษฐศาสตร์ ก็สอนให้เราทำมาหากินกับ เงิน รัฐศาสตร์ก็สอนให้เราทำมาหากินกับการเมือง ภาษาศาสตร์ก็สอนให้หากินกับ การใช้ภาษา ประวัติศาสตร์ก็สอนให้ทำมาหากินกับ พงศาวดาร และ ความเป็นมาความเป็นไปในอดีตของมนุษย์ วิทยาศาสตร์ก็สอนให้เราทำมาหากินกับ การใช้เหตุผล การประดิษฐ์คิดค้น การสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆโลกมีวิชาสารพัดศาสตร์ แล้วก็ได้หลงลืมไปวิชาหนึ่ง นั่นก็คือวิชา พุทธศาสตร์วิชาที่ว่าด้วยความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้อะไร รู้ว่า โลกและชีวิตนี้เป็นอย่างไร ตื่นจากอะไร ตื่นจากความหลับไหลอยู่ ในการครอบงำของกิเลส เบิกบานอย่างไร เบิกบานเพราะว่าเราเป็นอิสระจากความทุกข์ ดังนั้นวิชาที่สอนในมหาวิทยาลัยเนี่ย จึงยังไม่สมบูรณ์ เปรียบไปก็เหมือนคนมีตาข้างเดียว มนุษย์ถ้าจะให้สมบูรณ์ต้องมีตาสองข้าง ข้างหนึ่งต้องรู้ทางโลก ข้างหนึ่งต้องรู้ทางธรรม ใครรู้ทางโลกอย่างเดียว ก็มีโอกาสพลาดได้ ใครรู้ทางธรรมอย่างเดียวแต่ไม่รู้ทางโลก ก็มีโอกาสพลาดได้ สังเกตไหม รู้ทางโลกอย่างเดียว ถูกหลอกง่ายไหม รู้ทางธรรมอย่างเดียว ถูกชาวโลกหลอกได้ไหม ใสเกินไป มองโลกในแง่ดีเกินไปออกไปใช้ชีวิตทางโลก ถูกหลอกถูกต้ม เปื่อยไปหมด ดังนั้น คนที่สมบูรณ์ต้องมีตาสองข้างตาข้างหนึ่งต้องรู้ทางโลก เพื่อที่จะได้มีศิลปะในการทำมาหากินโดยไม่ไปฉ้อโกงไม่ไปคอร์รัปชันไม่ไปหลอกลวงเพื่อนมนุษย์ ตาข้างหนึ่งต้องรู้ทางธรรมเพื่อที่จะได้เข้าใจโลกเข้าใจชีวิต บริหารจัดการกิเลสได้ ไมเคิลแจ็คสันนั้นเป็นอัจฉริยะของ ศิลปิน คนคนนี้ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีนะ เป็นศิลปิน แต่เวลาเขาเดินทางไปที่ไหนเขาได้รับการต้อนรับดังหนึ่งเป็นประธานาธิบดีคนหนึ่งของโลก เพราะอะไร เพราะว่าความสามารถที่เป็นอัจฉริยะของเขา และชื่อเสียงที่ กึกก้องกัมปนาท ทั่วทั้งโลกของเขา ด้วยความรู้ความสามารถทางด้านดนตรีระดับอัจฉริยะเนี่ย และด้วยชื่อเสียงที่มี จนเป็นดังหนึ่ง ประธานาธิบดีทางด้าน ดนตรีเนี่ย เขาสามารถที่จะ มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์โชตนาเหมือนดังพระอาทิตย์ในยามเที่ยงวัน และเขาก็น่าจะมีความสุขอย่างที่สุดคนหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าเราศึกษาชีวิตเขาเนี่ย เป็นยังไง เศร้าไหมลุ่มลุ่มดอนดอนไหม เต็มไปด้วยปัญหาใช่ไหม เต็มไปด้วยเต็มไปด้วยเรื่องฉาวโฉ่ใช่ไหม ถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเล่า ก็เพราะว่าไมเคิลแจ็คสัน มีตาข้างเดียว คือมีแต่ตา ทางโลก แต่ยังขาดตาทางธรรม ด้วยตาทางโลกทำให้เขาร้องเพลงได้ ทำให้เขาหาเงินได้ ทำให้เขามีชื่อเสียงได้ ทำให้เขามีครอบครัวได้ ทำให้เขามีบอดี้การ์ดได้ แต่เพราะขาดตาทางธรรม ทำให้เขาร้องเพลงได้ แต่ก็ไม่สม่ำเสมอในคุณภาพ สังเกตไหม บางชุดก็ดังเปรี้ยงปร้าง เช่นชุด Thriller เนี่ย ดังระดับโลก ขายได้เป็นล้านก๊อปปี้ Heal the World We Are the World โด่งดังเป็นพลุแตกก้องกังวานไปทั่วทั้งโลก ขายได้เป็น ล้านก๊อปปี้ แต่แล้วก็ไม่ได้ยังยืนทุกชุดหรอก ทำให้เขามีครอบครัวก็จริง แต่เขาก็มีครอบครัวที่ไม่อบอุ่น ทำให้เขามีชื่อเสียงก็ดี แต่เขาก็มักจะทำงองูหายอยู่เสมอ กลายเป็นชื่อเสีย ทำให้เขามีเงินก็จริง แต่เขาก็ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย ไม่คุ้มกับค่าของเงิน ทำให้เขามีบอดี้การ์ดก็จริง แต่บอดี้การ์ดแทบทุกคนก็พร้อมจะขายความลับของเขาให้กับสื่อ สังเกตไหม ถ้าคุณมีแต่ความรู้ทางโลกอย่างเดียวนะทุกสิ่งที่คุณมีนะมันเป็นดาบสองคม เหมือนคมมีดโกนอ่ะ คุณจับไม่ได้เลย คุณใช้ประโยชน์จากมันได้ แต่คุณไม่สามารถจะจับมีดโกนโดยไม่มี ด้ามของมีดได้ ความรู้ทางโลกอย่างเดียวจึงไม่เพียงพอ หากความรู้ทางโลกเปรียบเสมือนมีดโกนที่มีคมสองข้าง มนุษย์ ต้องการความรู้ทางธรรมซึ่งเปรียบเสมือนด้ามมีดโกนด้วย จึงจะสามารถใช้มีดโกนนั้นได้อย่างปลอดภัย เพราะไมเคิลแจ็คสันไม่ได้มีตาทางธรรม เมื่อมีชื่อเสียงจึงไม่สามารถรักษาชื่อเสียงเอาไว้ได้ เมื่อมีเงินจึงไม่สามารถใช้เงินอย่างคุ้มค่าได้ เมื่อมี ครอบครัวจึงไม่สามารถสร้างครอบครัวที่อบอุ่นได้ เมื่อมีค่ายเทปก็จึงไม่สามารถบริหารจัดการค่ายเทปให้รุ่งโรจน์ได้ และสุดท้ายเมื่อเขามีชีวิตก็จึงไม่สามารถที่จะประคับประคองชีวิตนั้นให้ยาวนานได้ ไม่สามารถที่จะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงได้ คนที่มีพร้อมทุกอย่างอย่างนั้น ไม่น่าจะป่วยตาย ด้วยโรคความเครียด ไม่น่าจะต้องกินยาเกินขนาด จนถึงแก่ชีวิต แต่เพราะเขาขาดตาทางธรรม ไม่รู้ที่จะบริหารจัดการชีวิตให้พบสมดุลได้อย่างไร ในที่สุดก็จึงมาจบชีวิตไปอย่างน่าอนาถในวัยซึ่งต้องถือว่า ยังไม่สมควร เพราะอายุเพิ่งจะห้าสิบเท่านั้นเอง ฉะนั้นมนุษย์ทุกคนจำเป็นที่จะต้องมีตาสองข้าง ตาข้างหนึ่งต้องรู้ทางโลก คือรู้ศาสตร์ร่วมสมัยต่างๆ เพื่อที่จะได้ประกอบสัมมาอาชีวะ ด้วยความสุจริต สร้างเนื้อสร้างตัวได้ และตาทางธรรม ก็จำเป็นจะต้องมีเพื่อที่จะได้บริหารจัดการชีวิตให้ค้นพบสมดุลคือทางสายกลางให้ได้ เมื่อมี เงินจะได้รู้จักใช้เงินให้เป็น เมื่อมีชื่อเสียงจะได้รู้จักบริหารชื่อเสียงให้เป็น เมื่อมีครอบครัวจะได้รู้จักบริหารครอบครัวให้เป็น เมื่อมีความสัมพันธ์จะได้รู้จักสร้างความสัมพันธ์ที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบ เมื่อมีธุรกิจจะได้รู้จักบริหารธุรกิจ ให้ประสบความสำเร็จ และเมื่อมีชีวิต จะได้รู้จักประคับประคองชีวิตของคุณนั้น ให้เป็นชีวิตสะอาด ไม่ใช่ชีวิตที่ปนเปื้อนไปด้วย ความสกปรก ความโสมม ความเลวร้าย แต่ให้เป็นชีวิตที่รองรับไว้ ซึ่งกุศลกรรมคือคุณงามความดีต่างๆและเป็นที่ก่อเกิดของความสุขความสดชื่นรื่นเย็นของชีวิต ฉะนั้นพระอาจารย์ขอให้ลูก ดูชีวิตของไมเคิลแจ็คสันเป็นตัวอย่าง เขาก็คือซูเปอร์สตาร์ ระดับโลก ไม่ว่าลูกจะฝันที่จะไประดับโลกหรือไม่ก็ตาม ลูกก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้จากชีวิตของเขา ไมเคิลแจ็คสันนั้น ได้ปริญญาเอกทางดนตรี แต่ว่าเขาได้ปริญญาตรีทางวิชาชีวิต มนุษย์ควรจะได้ปริญญาเอก ทั้งสองด้าน ทั้งทางชีวิต และก็ทั้งทางธรรมะ ทั้งทางโลกและก็ทั้งทางธรรม ที่ผ่านมานั้นลูกได้เรียนวิชา ทางโลกมาเยอะ แต่วิชาทางธรรมนั้นยังขาดไป ฉะนั้นจะต้องเพียรพยายามศึกษาหาความรู้ทางธรรมเอาไว้ให้มาก เพื่อที่ว่า เราจะได้สามารถประคับประคองชีวิตของเรา ให้ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกทั้งทางธรรม เพื่อที่ว่าเราจะได้แสวงหาด้ามมีดโกนของเราให้พบ แล้วจะได้รู้จักใช้มีดโกน คือความรู้ทางโลกนั้นอย่างถูกต้อง เหมาะสม และนำพาชีวิตไปสู่ฝั่งของความสำเร็จได้ในที่สุด